มาแล้วพี่น้องมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องเปิดสวยงามพี่น้องเอ้ยขายาวพี่น้องสวยครับพี่น้องเอาเอาจังไดกกไข่บ่เอาเอาเอาจังไดเอาบ่กกซ้ำพี่น้องไปแล้วพุ่นป๊าดพี่น้องเอาลุ้นใหม่เบิ่งกับพี่น้องโอ้ยเพิ่นย่างออกไปแล้วพี่น้องพุ่นป๊าดพี่น้องเอาไปแล้วเอาจังไดน้อบาดนี้เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเอารอบนี้บ่พลาดพี่น้องเอาหมอบเปิดสวยงามพี่น้องป๊าดนกตีนเทียนพี่น้องเอ้ยสวยงามพี่น้องรอบนี้เรียบร้อยนี่แหละครับนกตีนเทียนพี่น้องสวยงามอีหลีพี่น้องกกไข่ล่ะครับหายากครับสิได้เบิ่งแบบนี้พี่น้องหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับพี่น้องเขามาวางไข่บริเวณแถวนี้หลายหลายครับมาสู่ปีครับปีนี้หญ้าหกแห่จักหน่อยครับพี่น้องลูกน้อยเขาก็ทยอยฟักไปแล้วครับมีหลายห้างแล้วครับเริ่มบินได้แล้วครับลูกน้อยเขาเดี๋ยวภายในเดือนกรกฎาคมนี่เขาก็ลงสู่ทะเลหมดแล้วครับพี่น้องก็บ่ค่อยเห็นแล้วครับเพราะหน้าฝนมาแล้วครับเขาก็ไปหากินแถวชายฝั่งทะเลหมดแล้วครับป๊าดล่ะครับพี่น้องเบิ่งสวยงามพี่น้องนกตีนเทียนพี่น้องเสียงเพิ่นฮ้องโอ้ยน่าฮักพี่น้องปากแหลมขายาวพี่น้องป๊าดสวยงามพี่น้องเวลาเพิ่นหมอบนี่ครับต้องจัดระเบียบขาก่อนเด้ครับพี่น้องเพราะว่าขายาวอาจล้มคว่ำหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะหัวซักขี้ดินหมดเลยนะพี่น้องการลงบ่ดีพี่น้องนกตีนเทียนโอ้ยสวยงามพี่น้องพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับมันกกไข่อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องหมอบนิ่งอยู่เลยครับสลับสับเปลี่ยนกันเข้ากกไข่พี่น้องนกสายพันธุ์นี้ครับจักหน่อยก็มีตัวใหม่เข้ามาครับคันตัวนี้หมอบดนแล้วก็ตัวใหม่ก็สิเข้ามาสับเปลี่ยนกันนี่แหละครับพี่น้องเพื่อให้ไข่อุ่นอยู่ตลอดนกตีนเทียนพี่น้องขายาวปากแหลมขายาวเลยพี่น้องโอ้ยสวยงามน่าฮักขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพุ่นล่ะครับพี่น้องป๊าดส่วนมากอยู่แถวชายฝั่งทะเลครับจะหากินตามป่าชายเลนจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยสวยงามอีหลีพี่น้องหมอบหมอบนิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องว้าคักปานหยังเลยครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งยาวไปเลยครับพี่น้องโอ้ยยามใดเนาะสรุปเนาะบาดนี้ป๊าดคักพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอาเอาจั่งใดไปแล้ว